จ๊ะเอ๋ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ห่างหายจาก FC ไปนาน ก็ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการแล้วกัน นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel นะครับ เวลานี้ก็ ประมาณ ตีหนึ่งนะครับ คร่าวๆ กับรถเกี่ยวข้าวซันซันรุ่นทองพันช่าง โชเฟอร์คนขับรถเกี่ยว พร้อมที่จะนอนนะครับกับ อีซูซุหน้ายาว หัวปลาดุก รถเกี่ยวข้าวซันซัน จะไปที่ไหนครับคอยรุ้นคอยติดตามแล้วกันนะครับ นี่ ตอนนี้พิกัดอยู่ที่บ้าน น้องโน ปอพานนะครับ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม อ่ะ คอยรับชมกันต่อนะครับ อ่ะ สวัสดีนะครับสวัสดี FC และคนดูทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel นะครับ ห่างหายจาก YouTube ไปนานนะครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูนะครับ กับรถเกี่ยวข้าวซันซันรุ่นทองมันช่างนะครับ ก็มาอยู่กับรถคันนี้นะครับ ยังเกี่ยวข้าวอยู่เลย ยังไม่เสร็จนะครับ รถซันซันเกี่ยวข้าวล้มข้าวเหนียวนะครับ ตามไปดูเลยครับ แหมต้องถอยโยกนะฮะ เพราะว่า ข้าวล้มใส่กระแท คันนา นี่นะครับก็จะเป็นข้าวเหนียว บางๆ ก็ไม่ถือว่าบาง บางมากนะครับ ข้าวกำลังพอดี ย้อนไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โน่นมี รถเกี่ยวเกี่ยวด้านข้างด้วยครับ ไทยเจริญการช่าง ครับโอ้ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับไทยเจริญนะฮะ นี่ครับส่วนมากทางนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ พิกัดตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอกุมภลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาไกลนะครับช็อตนี้ หลังจากที่เกี่ยวข้าว แถวชุมพลเสร็จก็มาต่อกันที่ มหาสารคามเสร็จจากมหาสารคาม ก็มาต่อกันที่กาฬสินธุ์นะครับช่วงที่อยู่มหาสารคามไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะครับเนื่องจาก ขับรถเกี่ยวตอน เกี่ยวข้าวตอนเวลากลางวันนะครับไม่มีเวลาพักผ่อนก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดู ก็จะมีคลิปที่อยู่ในแอป TikTok แล้วกันนะครับ แอป TikTok ของผมเอง ที่ที่ที่ถ่ายไว้นะฮะที่ลงไป ชมกันต่อนะครับ สำหรับเจ้าชันซันสั้นๆนะครับ รุ่นทองมันช่างนะครับ แม่เกี่ยวข้าวล้มนี่อย่างคล่องอย่างไวนะครับ เดินหน้ากินกบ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 ไปเลย แห่ฟางกระจุย เครื่องสองร้อยสิบเทอร์โบ สิบช่วงล่างสิบ เอช พี นะครับ อุ้มสองตันสอง นะครับ กำลังพอดีกำลังพอเหมาะนะครับ ขับโดยไอ้ต่อ บรรยากาศก็จะดีๆหน่อยบรรยากาศ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ ลมวอยๆนะฮะ ส่วนคันนั้นก็ดันนะครับ ดันอย่างเดียว ถ้าไม่ไทยเจริญก็สินเจริญ สิทธิ์เจริญนี่แหละ นะครับ ฝั่งนี้ก็มาแล้ว แม่งเอ้ยเดินไว ไปแล้วตึ๊บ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 